แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำคัญเป็นความรักของคนในครอบครัวหรือเป็นพี่น้องอ่ะผมยินดียินดีต้อนรับยินดีแบบว่ายินดียินดีรับฟังและยินดีช่วยนะครับ ใช่ใช่ ใช่ คือแบบว่าผมยินดีต้อนรับรับฟังปรึกษาได้อะ ผมเป็นคนเก่งอยู่แล้วเรื่องความรักอะ จริง แต่ตัวเองไม่เคยรอดนะ แต่คนส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้ครับมีคนบอกผม เออมันก็จะเป็นอารมณ์ที่แบบคือมันไม่ได้เป็นกูรูหรอกครับแต่ส่วนใหญ่น้องๆที่แบบว่าอยู่กับพวกเราอะมันจะฟังพวกเราไง อารมณ์นี้ประมาณนี้มากกว่า อารมณ์เหมือนผมเป็นคนคุมเด็กแก๊งอะอะไรแบบนี้ปะ
แบบที่มันดีแบบที่เธออยากให้เป็นแบบที่ฝันว่า
อันนี้ประมาณนี้
ความสัมพันธ์มันก็เปลี่ยนไปเมื่อเราโต
แล้วก็เลย
แม้ไม่มีโอกาส
เดินทางกลับกันมา
แต่ว่าฉันมันควรจะดีถ้าเธออยู่ฝั่งนั้น
ก็ กินคงกินข้าวแยกย้าย พี่เฟิร์สพาเกลไปเที่ยวพี่แบงค์ไปทำบุญ
วันที่เธอร้อง
ผมแยกย้ายกลับมาคอนโด
เธอขอหากฉันไม่อาจปลอบ
ไม่เคยรู้สึกคิดถึงคอนโดเท่านี้มาก่อน
และพ่อจะสอนว่าถ้ารักและไม่อาจดูแลให้คนที่เหมาะสมได้เข้ามาดูแทนถ้าเธอฟังฉันคงประมาณนั้นขอแค่จำฉัน
ใช่มันเป็นมันเป็นอารมณ์นะครับโค้ชเขาไม่ลงสนามกันครับ แต่โค้ชบางคนเขาก็อยากมีโค้ชมีมาข้างๆนะครับ ก็เป็นอารมณ์ประมาณนั้นไป เออกลับมาก็คิดถึงคือจริงๆผมจะพาเกลเที่ยวด้วยแต่ คือผมอะมัน จะพูดไงดีอะ คือผมว่าผมยอมรับว่าทริปนี้แม่งเหมือนไม่มีอะไรเลยแต่รู้สึกว่า มีเรื่องที่อยากจะเจอคนดูด้วยอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าไม่ไม่ได้พูดเพื่อเอาใจนะครับผมตั้งใจจะกลับมา stream ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับมัน เลยแบบว่า จริงครับผมก็เลยแบบว่า กลับมา stream ตั้งแต่แล้วหาเดโซปากดีนะไอโซ ไปอารมณ์นี้ไปอารมณ์นี้ กลับมาก็นี่ก็กลับมาปุ๊บรีบ set stream รีบทำอะไรครับรีบทำอะไร แต่เรื่องที่สำคัญที่สุดอะ ผมมีเรื่องในชีวิตที่ผมไปเจอเจอมาแล้วกัน จริงๆเรื่องนี้ผมก็ไม่ได้อยากจะเอามาเล่าหรือ เอามาเป็นแบบ เจอเรื่องหลอนๆบ้างไหมครับเหรอ เรื่องหลอนๆที่สุดของผมก็คือไม่น่าได้นอนนะครับ อันนี้นะครับ เอาเป็นผมขอพูดก่อนแล้วกันนะครับว่า ขอให้ เดือนนี้ เดือนสุดท้ายของปีเนี้ย เป็นเดือนที่ดีของทุกคนนะครับขอให้คุณได้ยิ้ม มากกว่าเดิมแล้วก็ ขอให้ คุณไม่ได้เจอเรื่องร้ายในเดือนนี้นะครับแล้วก็ตลอดต่อไปนะครับ สู้ๆนะครับ ทุกคนนะไม่ได้เกิดมาเพื่อแบบว่าเจอเรื่องแย่ๆตลอดไปหรอกครับผมเชื่อนะ สู้ๆนะครับ นี่ เอาเป็นเรื่องที่ผมจะเล่าให้ผมฟังแล้วกัน ทุกเคยทุกคน เคยได้ยิน แบบว่า ทุกคนเคยได้ยินเกี่ยวกับคำว่า เฟซปลอมหรือตัวปลอมปะ เอาเป็นว่า ผมขอเล่าแล้วก็มีภาพประกอบไปด้วยกันนะครับ ทุกคนบอกว่าเจอเรื่องหลอนๆใช่ไหมเอาเป็น เรื่องนี้ผมก็ถือว่าเจอเรื่องหลอนไหม ก็ถือว่าหลอนสำหรับชีวิตผมครั้งหนึ่งนะ ก็ถือว่าใช้ได้อะผมว่า คือ ค่ะช่วงนี้ทุกคนก็คงเห็นว่า ทุกคนก็น่าจะคงเห็นว่าผมเคย คลั่งรักคนคนหนึ่งอยู่ช่วงหนึ่ง นะครับ ตอนที่ผมคลั่งรักคนอยู่ช่วงช่วงหนึ่งครับเออ มันเป็นอารมณ์ มันเป็นอารมณ์ว่าผมอ่ะ ก็รู้สึกว่าผมอะมีภูมิต้านทานในเรื่องนี้นะ นะครับแล้วก็ เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนฟังก่อนแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็ ฟังที่ผมจะเล่าให้จบนะครับ เอาเป็นแบบว่า เราฟังเอาเป็นอุทาหรณ์เลยเอาเป็นเอาไว้ใช้ในชีวิตจริงหรือเอาไว้แบบว่าวิเคราะห์ดีๆนะครับ คือที่ผมเจอก็คือ คนคนหนึ่งที่ผมคุยด้วยนะครับ คือที่ผมคุยมาตลอดหนึ่งเดือน ตลอดหนึ่งเดือนครับเอาเป็นว่า ตลอดที่หนึ่งเดือนที่ผ่านมา คือ มันทำให้มันมีหลายๆเรื่อง ที่ทำให้ผมสงสัย ว่าเขาอะเป็นตัวปลอม อ่าเป็นประมาณนี้ครับเอาเป็นแบบว่าผมเล่าเป็นแบบว่าพอสังเขปแล้วกันผมไม่ลง detail ให้ฟังนะครับ แล้วผมก็จะมีเรื่องอยากจะพูดด้วยแบบว่าพูดพูดให้ฟังไปด้วย เอาแบบว่า ฟังไปด้วยอ่ะ เอากันหนึ่งเอาแบบว่าฟังไปด้วยแล้วกัน ก็คือ หนึ่งเดือนครับที่ผมคุย ผมก็รู้สึกว่า มีก็มันมีน้องที่แบบว่าทักผมมาแบบเตือนผมบ้างแล้วแหละครับว่า พี่ คนนี้แบบว่าไอ้แซมแซมเป็นคนที่ ทักผมบอกผมครับว่า พี่เขาตัวปลอมหรือเปล่าวะ แต่มันก็มีความคิดผมอยู่แล้วที่ช่วงหนึ่งที่ ผมรู้สึกว่าเขาเป็นตัวปลอมครับ อ่าใช่ แล้ว ผมอะก็ยังไม่อะไรเพราะ ผมอะก็ยังไม่ได้เชื่อเรื่องนั้นหรอกเพราะที่ผมตรวจสอบมาแล้วหน้าเฟซเขา หน้าเฟซเขา มีเพื่อนคอมเมนต์ มีผู้ติดตาม มันไม่ผมเองด้วยครับที่ตรวจสอบไม่ดี นะครับมันก็เอาเป็นว่าผมตรวจสอบในระดับที่ ผมไม่ได้ลงลึกแล้วกัน อันที่ผมรู้สึกว่า แบบว่าผมรู้สึกว่าเอ้ยคนเนี้ยคือคนจริงแล้วกันครับเอาอย่างนั้นนะครับ แต่คือ พอคุยไปคุยมา ผมจะแบบว่ามันเป็นเรื่องที่ผมจะอยากให้เขาเปิดกล้องอยากจะเจอหน้าแบบว่าพิสูจน์อะไรเงี้ย แต่เขาก็ไม่เปิดแล้วเรื่องเราก็เรื่องราวของเราอ่ะก็จบกันไป เราจบกันไปแบบว่า มันก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้ผมคาใจอยู่ ว่าสรุปอ่ะเขาใช่ตัวจริงหรือตัวปลอม คือตอนแรกผมยังไม่รู้เลยครับแต่มีอยู่วันหนึ่งครับมีคน ดี เอ็ม ทักมาผม คือพยายามจะคอยหน้าแหละครับ แต่ เขาไม่เปิด ปกติอะที่แบบว่าคนแบบว่าคนคบกันแบบว่าอยากจะเจอหน้ากันแล้วประมาณนี้ มันบังเอิญพอดี มันต้องบอกก่อนนะครับว่าทุกคนจะใจร้อนไปก็เท่านั้น ต้องบอกก่อน ทุกคนจะใจร้อนไปก็เท่านั้นครับ เพราะตัวจริงเขาเราไม่รู้ ต้องทุกคนต้องใจเย็นๆแล้วฟังผมเล่านะครับอย่าใจร้อนเด็ดขาดเพราะ เรายังไงก็ไม่รู้อยู่ดีว่า ตัวจริงคนที่มาปลอมเป็นคนเนี้ยเขาคือใคร เข้าใจไหมครับประมาณตอนนี้เข้าใจคำนี้ใช่ไหม ก็เลยบอกว่าอย่าใจร้อนครับ เอาเป็น ที่ผ่านมาผมก็เคยลง story tag เขา แล้ว ผมเคยลงรูป เอ้ยลง story ที่ เหมือนแบบว่าเห็นโครงหน้าเขาอะแต่ปิดรูป แต่ปิดรูปหน้าเขา คือปิดไปแต่ไอ้เรื่องนั้นอะเขาก็สั่งให้ผมรับเอ้ยสั่ง สั่งให้ผมลบ ผมก็แปลกใจแล้วครับว่าทำไมถึงให้ผมลบแต่ผมก็ไม่ได้คาใจอะไร ผมก็เลยเลือกที่จะลบ คือแบบว่าพอผมลบไปปุ๊บผมก็ไม่ได้คาใจอะไรก็ผ่านมาผ่านผ่านผ่านมา อืม ผ่านมาจนเลิกกันใช่ไหมครับ แล้วจนผมรู้สึกว่าผมก็ไม่ได้คาใจอะไรแล้วอะ ผมเลือกที่จะ ผมเลือกที่จะเออถ้าจะเป็นตัวจริงก็ถือว่าช่างมันแล้วกันแล้ว เออ ถึงเป็นตัวปลอมผมก็ไม่อะไรแล้วอะไรเงี้ย แล้ว มีวันหนึ่งผมเลื่อนไอจีพอดีแล้วตัวจริง ทักผมมาครับ แล้วเรื่องน้องผมซึมเลยมัน ผมก็ยอมรับครับว่าผม ตอนนั้นผม on air ด้วยแหละ แต่ตอนนี้ผมไม่ใช่คนนั้นละ ก็เลยผมไม่ไม่อะไรพอตัวจริงถ้าผมมาก็ได้คุยกันครับแล้วก็ได้เห็นว่าเพื่อนเขาทักไปคือเหมือนเพื่อนเขาว่าจะเห็นที่ผมลง story ไอ จี พอดีแล้วก็เลย แล้วก็เลยก็เลยคุยกับตัวจริงแล้วก็แบบ ก็เลยผมก็คิดว่าจะช่วยตัวจริงเดี๋ยวพออันนี้เสร็จผมจะโพสต์เพจ นะครับผมจะ ผมจะโพสต์เพจครับแล้วเดี๋ยวค่อยให้ทุกคนไปช่วยแชร์แล้วกันแล้วช่วยเขาด้วยแล้วกันแล้วครับมันก็เลย ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับกับตัวตัวปลอมครับแต่แค่ ถ้าสมมติผมพูดกับเขาได้จริงนะครับผมก็ คงผมคงไม่ถามเขาก็ถามว่าทำไม จริงๆตอนแรกอะผมเคยถาม ผมเคยอยากจะถามด้วยครับว่าเพราะอะไร แต่คุณคงไม่มีคำถามให้ผมหรอกครับ แต่ผมอยากจะแนะนำจริงๆครับว่า ผมไม่ได้โกรธ แต่ผมไม่ได้เกลียดคุณนะครับแต่แค่ แค่มีช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมโกรธอะ ผมยอมรับว่าผมโกรธผมยอมรับจริงๆ แต่มันผ่านไปแล้ว แล้วก็มีคนที่คอยบอกให้ผมห้ามผมไปแหละ จริงๆครับ ก็ถ้าสมมติพูดกับเขาได้ตรงนะครับผมก็อยากจะบอกว่า ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าตัวจริงอ่ะจะเป็นใครหรือยังไง แต่ ถ้าเราไม่มั่นใจตัวเองอ่ะ แล้วใครจะมั่นใจตัวเรา เราอาจจะไม่ได้สวยอาจจะไม่ได้น่ารัก แต่ผมว่า ทุกๆคนนะครับมีความน่ารักของทุกคนอยู่ ผมอยากให้คุณหรือคนที่กำลังจะทำหรือคนที่ คิดจะทำผมอยากให้คิดว่า ถ้าคุณเสียเวลา ได้คุยกับคนที่คุณชอบจริงๆได้คุยกับคนที่คุณรู้สึกว่าคุณแม่งรักว่ะ แต่ตอนจบคุณก็ไม่ได้รักอ่ะ มันจะเป็นรักที่มันไม่ใช่รักจริงอ่ะ อย่าเสียเวลาแบบนี้นะครับ ผมอยากจะแนะนำว่าถ้าสมมติคิดจะเล่น account ปลอมหรือจะปลอมเป็นใคร ลองเป็นตัวเองดูครับ ถึงตัวเองจะไม่น่ารักหรือแบบว่า ถึงตัวเองจะไม่ให้สวยอะ แต่สักวันนะครับ คุณก็จะเจอคนที่ คนที่มองเขามองคุณว่าน่ารัก ผมเชื่อกันนะ แล้วผมก็ไม่ได้โกรธนะครับ สู้ๆครับสำหรับการใช้ชีวิตต่อไปหรือถ้าผมอยากแนะนำนะครับ จริงๆอย่าเสียเวลากับรักปลอมครับ เพราะผมตอนนี้ผม ผมก็ ผมจะพูดว่าผมโกรธคุณไหม ผมโกรธคุณไม่ได้หรอกครับ เพราะ ตัวปลอมคนเนี้ย ผมก็ยอมรับครับว่าเขาทำให้ผมรู้สึกจริงแต่ แต่ ผมว่าผมต้องขอบคุณเขาครับ คือ ผมต้องขอบคุณเขาว่า เขาทำให้ผมเจอคนคนหนึ่ง ถึงมันจะเป็นความรักปลอมๆอะแต่ผมยอมรับนะว่าผมรู้สึก แต่ผมรู้สึกว่าแม่งปลอมอะ ผมเลยไม่ได้เสียใจกับมัน แล้วตอนนี้ผมเจอคนคนหนึ่งที่เข้ามาทำให้ชีวิตผมแม่ง รู้สึกว่าแม่งมีดีกว่าตอนที่เจอคุณด้วยซ้ำอะ อย่างที่บอกผมไม่ได้โกรธ แต่คุณแค่ทำไม่ถูกเฉยๆครับ ผมว่าจะโกรธคุณก็ได้ถ้าผมไม่เจอเขาแต่ผมเจอคนคนหนึ่งมาไง แล้วเขาดีด้วย แต่ผมไม่บอกทุกคนนะครับว่าใครแต่ก็แบบว่า เอาเป็นว่า รออนาคตจริงๆแล้วผมก็จะ สร้างคนนี้ พูดไปกินหนึ่งคำคำ
กอดกอดนะเมาส์เดี๋ยวคนที่ใช่จะมาหาเมาส์เอง
คือผมตอนที่ผมคุยกับพี่พี่เออตอนเรื่องตัวปลอมอ่ะ ก็เป็นอารมณ์ที่แบบถ้าผมไปคุยกับใครอ่ะ คนนั้นอ่ะ ต้องเปิดกล้อง เชื่อไหม มันไม่ใช่เรื่องหลอนเว้ย แต่ก็แบบ มันเป็นเรื่อง เพราะ มันต้องบอกว่าเราอ่ะเป็นคนที่เป็นคนแบบนี้นะครับ เราเป็นคนที่ชอบ รู้สึกว่า ความสุขหรือความสนุกอะมันอยู่ที่ตัวเราไง ใช่ปะล่ะ เราเป็นคนที่เราต้องสร้าง ความสุขให้ทุกคนอะ ถึงมันจะเศร้าอะ มันก็เศร้าได้ไม่นาน จริงถึงผมจะอยากเศร้าอะ แต่ผมก็เศร้าได้ไม่นานเว้ย ตลกร้าย จริงมันถือว่ามัน ถือว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ ผม ผมว่าสำหรับผมกับ ผมขอเรียกเขาว่าตัวปลอมนะครับ ผมว่า ผมว่าตัวปลอมอ่ะผมก็ ผมก็มั่นใจนะว่าผมทำให้คุณดีมากอ่ะ แต่ผมก็เชื่อนะว่า จะมีคนทำที่ดีกว่าผมอ่ะ ถ้าคุณเป็นตัวจริงจริงๆอ่ะ ลองใช้ความรักจริงๆ พิสูจน์ความรักดูครับ สู้ๆนะครับผมเชื่อ ว่าแบบว่า เป็นคุณอ่ะมันก็คงไม่สบายใจมากหรอก เป็นคุณมันก็คงเหนื่อยเหมือนกันอ่ะ ถ้าแบบ ผมว่ามันเสียเวลาว่ะ เรามีความรักจริงๆนะครับ จริง แล้วที่ผมพูดว่าผมทำอะไรให้คุณดีอ่ะ คุณไม่ต้องดีใจนะครับ ผมขอพูดตรงๆเลย เพราะคนที่จะเจอผมหรือคนที่ผมอยู่กับผมตอนเนี้ย ผมจะทำให้มันดีกว่าคนที่คุณเจอด้วย จริงครับ ไอ้ว่าก็สู้ๆอ่ะ ผมไม่ได้เชียร์ให้คุณทำแบบนี้ แต่ผมก็ไม่ได้โกรธที่คุณทำแบบนี้ แล้วก็สำหรับสำหรับคนแป๊บนึงนะผมขอปิดหน้าจอ เดี๋ยวขอโพสต์เฟซ แล้วเดี๋ยวให้ทุกคนไปช่วยแชร์แล้วกัน จริงครับผมก็ว่า ถ้าผมก็ว่าเขาก็คงมีเหตุผลของเขาปะ แต่ผมครับผมไม่เข้าใจอะ ว่าเหตุผลของคุณคืออะไรอะ แล้วผมก็ไม่อยากจะฟังด้วยอะ จริง ถ้าไม่ถ้าไม่มีใครห้ามผมไว้อะ ไม่อยากจะคิดเลย จุดประสงค์เขียนไงอะ วาง <laughs> ไม่เป็นไรครับตอนนี้ผมจีบได้ละ เพราะมีคุณนะ จริง ผมรู้ว่าคุณดูอยู่ แล้วก็เพราะว่ามีทุกๆคนด้วยครับที่อยู่ในช่อง อันนี้ผมพูดจริงๆจากใจ
รักน้องตะหมอกอดกอดงับงับ
ขอบคุณครับที่แบบว่า support ผมตลอดแล้วก็ อยู่ด้วยกันตลอด นะ ขอบคุณสองพันห้าร้อยดวงด้วยครับ แล้วก็พี่จี๊บด้วยครับขอบคุณครับ
พี่ขอให้โลกนี้ไม่ใจร้ายกับหนูอีกครั้งสู้ๆนะครับกอดกอด ยิ้มยิ้มเยอะต้อนรับความรักครั้งใหม่อีอีก
ยิ้มไปแล้วผมไม่เคยไม่ยิ้มปะ ก็แบบว่าถือว่า ทำเสียใจได้ไม่นานจริงครับ ถือว่าเป็นโชคดีของผม อุ้ย กล้องไม่ได้ปิด โอ้โห
กอดกอดนะนาบ
<laughs> ขอบคุณทุกดาวด้วยนะครับดาวที่ไหนที่ผมไม่ได้ขอบคุณขอบคุณครับ เริ่ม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 ลืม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  เมื่อกี้เป็นคลิปวิดีโอที่เปิดให้ดูนะ